กราบเรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน ดิฉัน นางสาวอริยาสันโดษ ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านดอนใหญ่ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต 6 ดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะ ที่ได้มีโอกาสมานำเสนอผลการปฏิบัติงาน เพื่อขอรับรางวัลทรงคุณค่า OBEC AWARD ครั้งที่ 12 ปีการศึกษา 2565 ถึง 2566 ในครั้งนี้ ดิฉันได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ครูผู้สอนยอดเยี่ยม ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม PLC ด้านนวัตกรรม และเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน และขอนำเสนอผลการปฏิบัติงานดังนี้ค่ะ วิสัยทัศน์ในการทำงานค่ะ ยึดมั่นความเป็นครู แสวงหาความรู้มุ่งสู่เป้าหมาย ตั้งใจปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถ แสวงหาความรู้อยู่เสมอ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ค่ะ และก็มุ่งสู่เป้าหมายผลสำเร็จของผู้เรียนค่ะ ระบบ PLC นะคะ ให้ทีมครูจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการค่ะ โดยใช้ STEM Education ค่ะ เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 ค่ะ โดยนำปัจจัย PLC คือดอนใหญ่โมเดล ซึ่งมีกระบวนการดังนี้ค่ะ D Development นะคะ การปรับปรุงและพัฒนาค่ะ O Objective ค่ะ ตั้งวัตถุประสงค์ N Need Participation ค่ะ ใช้ความร่วมมือทุกฝ่าย Y Yield ผลลัพธ์ที่เป็นประจักษ์ค่ะ A Activity จัดกิจกรรมหลากหลายค่ะ I Innovation สร้างสรรค์นวัตกรรมค่ะ ค่ะสำหรับแผนงาน PLC นะคะ สู่ครูเพื่อศิษย์ โดยการนำปัจจัย PLC ดอนใหญ่โมเดลค่ะ มาใช้ในกระบวนการของ PLC ดังนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ 1 สร้างทีมครูบูรณาการ STEM Education ค่ะ ขั้นตอนที่ 2 จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ STEM Education ค่ะ ขั้นตอนที่ 3 สะท้อนคิดเพื่อการพัฒนาสู่การปฏิบัติค่ะ ขั้นตอนที่ 4 ประเมินเพื่อการพัฒนาสมรรถนะครูค่ะ และขั้นตอนที่ 5 นะคะ สร้างเครือข่ายการพัฒนาค่ะ ซึ่งจะส่งผลผลิตของ PLC ดังนี้นะคะ คือครูมีสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้บูรณาการ STEM Education และเกิดนวัตกรรมที่ดียิ่งขึ้นค่ะ ซึ่งผลลัพธ์ของ PLC ก็คือ คุณภาพผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 นักเรียนจะคิดเองได้ ทำเองได้ค่ะ และสามารถผลิตผลงานอย่างสร้างสรรค์ได้ค่ะ กระบวนการ PLC สู่การพัฒนาการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะมีไทม์ไลน์ดังนี้นะคะ จะเริ่มตั้งแต่การรวมกลุ่ม PLC ค่ะ การค้นหาปัญหาความต้องการรวมกลุ่ม มีการออกแบบกิจกรรมการแก้ปัญหาค่ะ มีการแลกเปลี่ยนเสนอแนะ โดยการสังเกตการสอนค่ะ และสะท้อนผลให้เกิดนวัตกรรม หรือ Best Practice ค่ะ ค่ะ การขับเคลื่อนกระบวนการ PLC สู่การปฏิบัติในสถานศึกษานะคะ ก็จะมีการบันทึกลงใน logbook นะคะ โดยเราจะแบ่งกลุ่มออกเป็น 3 กลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 อนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 กลุ่มหนูน้อยแสนหรรษาค่ะ กลุ่มที่ 2 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 กลุ่มวัยใสใฝ่เรียนรู้ค่ะ และกลุ่มที่ 3 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 กลุ่มเด็กดีมีปัญญา ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะ เราจะมีแผนงาน PLC เพื่อเป็นคู่มือในการปฏิบัติงาน และเป็นแผนงานในระบบ PLC ของโรงเรียนค่ะ ก็จะเริ่มตั้งแต่การประชุมปรึกษาหารือ และมีการจัดทำนวัตกรรมต่างๆ ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอน และมีการนิเทศการเรียนการสอน พร้อมบันทึกลงใน logbook ค่ะ ค่ะ ซึ่งจากการทำกระบวนการ PLC ทั้งหมดนะคะ สรุปปัญหาต่างๆ ดังนี้ กลุ่ม PLC วัยใสใฝ่เรียนรู้นะคะ ปัญหาเร่งด่วนก็คือ นักเรียนไม่สามารถหารทศนิยมได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีการแก้ปัญหาต่างๆ ส่งผลให้เกิดนวัตกรรมก็คือ แบบฝึกทักษะ จำนวน 5 เล่ม เรื่องการหารทศนิยมค่ะ สำหรับการแก้ปัญหาในกลุ่มเด็กดีมีปัญญานะคะ ปัญหาเร่งด่วนก็คือ นักเรียนไม่สามารถหาพื้นที่ผิวและปริมาตรได้ค่ะ ซึ่งก็จะได้นวัตกรรมในการแก้ปัญหาก็คือแบบฝึกทักษะจำนวน 6 เล่มค่ะ เล่มที่ 1 การหาพื้นที่ผิวของพีระมิด เล่มที่ 2 การหาปริมาตรของพีระมิด เล่มที่ 3 การหาพื้นที่ผิวของกรวย เล่มที่ 4 การหาปริมาตรของกรวย เล่มที่ 5 การหาพื้นที่ผิวของทรงกลม และเล่มที่ 6 นะคะ การหาปริมาตรของทรงกลมค่ะ ผลงานที่ได้พัฒนาสื่อและนวัตกรรมต่างๆนะคะ นอกจากนี้ก็คือการพัฒนาหลักสูตรค่ะ มีการจัดทำเอกสารประกอบหลักสูตร มีการวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ค่ะ นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยี จะมีการจัดทำเพจ Facebook เพื่อให้นักเรียนเข้าศึกษาเรียนรู้ ในเพจ รวมใบงานสร้างเด็กให้เก่งคณิต by ครูแคท และเพจใบงานคณิตศาสตร์ by ครูแคทค่ะ และนักเรียนจะได้เข้ามาเรียนรู้และจัดส่งผลงานในเพจนี้ได้ค่ะ ผลงานที่เป็นที่ประจักษ์นะคะ ก็จะได้รับรางวัลดังนี้ค่ะ 1. รางวัลคุรุชนคนคุณธรรมระดับชาติปีการศึกษา 2565 ค่ะ 2. รางวัล OBEC AWARD ครั้งที่ 12 รองชนะเลิศอันดับ 1 ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ะ ผลงานในหน้าที่นะคะ จัดหาทุนการศึกษาต่างๆ ให้นักเรียนค่ะ ทุน EDF ทุนสร้างบ้าน และทุนการศึกษาต่างๆ เพื่อช่วยเหลือนักเรียนค่ะ ค่ะ ผลงานนักเรียนนะคะ ดิฉันได้ส่งแข่งขันโครงงานคณิตศาสตร์ประเภท บูรณาการความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 ในงานศิลปหัตถกรรม ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันคิดเลขเร็ว นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับรางวัลเหรียญทองค่ะ และนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ได้รับรางวัลเหรียญทองแดงค่ะ ค่ะ ซึ่งทั้งหมดนี้จะเป็นกระบวนการ PLC ชุมชนแห่งการเรียนรู้นะคะ ทั้งหมดนี้ประสบความสำเร็จไปได้ด้วยดี ด้วยความร่วมมือของท่านผู้บริหารและคณะครูทุกท่าน โดยมุ่งพัฒนาให้เด็กเก่งดีและมีความสุขค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ขอฝากว่าความสำเร็จที่ยั่งยืนเกิดขึ้นจากการทำงานอย่างต่อเนื่อง แม้ในวันที่รู้สึกเหนื่อยล้า แต่ทุกย่างก้าวที่เราเดินไปจะนำพาเราไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้าค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ